วันนี้ก็อยู่กับ Felet N8 ไนโตร ก็จัดอยู่ในไม้สาย Power กึ่ง Control นะครับ มาดูเทคโนโลยีไม้ตัวนี้กันก่อน 28T Nano Science Carbon Graphite ก็เกรดคาร์บอน 28T นั่นแหละ ก็เป็นเทคโนโลยีผสมผสานกันนะครับ Hybrid Technology Framework ก็จะมีทั้ง Compact Feel ทำให้ลูกสั้นๆ มีความแม่นยำ Solid Touch นะครับทำให้ลูกตบเนี่ยมีความหนักแน่นขึ้น Nano Power มีความทนทานแล้วก็ลดแรงสะท้าน Resilient Slim Sharp นะครับก้อนก็มีความยืดหยุ่นดีสวิงไว ส่วนไม้ตัวนี้ก็เป็นน้ำหนัก 4U นะครับ balance หัวที่ 295 บวกลบ 3 ตัวนี้จะเป็นก้านกลางด้าม G1 ก็ขึ้นเอ็นได้สูงสุดนะครับถึง 35 ปอนด์ ถ้าเทียบกับวัสดุแล้วก็น่าจะคุ้มค่าเกินราคา เดี๋ยวเราจะพูดถึง feeling การตีกันนะครับทุกคน โดยจะแบ่งเป็นคะแนนตามนี้เลย พอลงสนามจริงนะครับ พอจับไม้นี่ก็รู้สึกว่าน้ำหนักมันแอบทิ้งหัว ตีติดต่อกันได้นานๆนะครับ ไม่เหนื่อยไม่เมื่อย feeling ลูกตบนะครับก็ถือว่าเป็นไม้พระเอกในงานนี้ จังหวะที่ง้างแขนแล้วกดลงไปนะ พลังมันส่งไปถึงก้านนะครับ เกรดคาร์บอน 28T ก็ถือว่าเป็นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยดี พอตบแล้วก็รู้สึกฟินดีนะครับ ลูกเซฟตีจากหลังไปถึงหลังเนี่ยก็ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วยสะบัดข้อมือเบาๆลูกก็ไปถึงหลังคอร์ตแล้ว feeling มันจะแน่นนะไม่สะเทือนข้อมือนะครับไม่ใช่ไม้กองกองแข็งๆเลย มาถึงงานละเอียดดูบ้างนะครับลูกหน้าเน็ตไม้นี่ก้านนิ่งดีนะความรู้สึกมันก็จะสปริงดีหน่อย จังหวะหยอดจังหวะวางมันคุมทิศทางได้ค่อนข้างจะคม ส่วนลูกสวนดาดนะครับก็สามารถทำกลับไปได้เร็วนะครับหน้าไม้ทำได้ไวมากๆสลับซ้ายขวาก็ได้ทันใจดีนะครับไม่รู้สึกว่าหัวหนักจนลากไม้ไม่ไปนะคือมันเป็นความหนักที่มีความคล่องตัวอยู่ ส่วนเกมรับนะครับต้องบอกตามตรง ถ้าคู่ต่อสู้ตบมาแรงเหมือนโกรธเราตั้งแต่ชาติปางก่อน การใช้ไม้หัวหนักรับมันอาจจะเหนื่อยเกินไปนิดนึง แต่น้องไนโตก็ถือว่าทำได้ดีนะ จังหวะรับลูกตบแล้วสวนกลับเป็นลูกด่าเนี่ยทำได้สะใจมากๆ คือรับแล้วลุกได้ทันที ไม่ใช่รับอย่างเดียวเหมือนคนเพิ่งโดนบอกเลิกนะครับ Felet ไนโต N8 นะครับถือว่าเป็นไม้ที่คนที่ชอบการบุกนะมันเป็นไม้ที่ตีสนุกตีมันตีเข้ามือง่ายมาก ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงมือโปรได้เลย